ประวัติท่านพระโสณโกฬิวิสเถระตอนที่ 4 ความเดิมตอนที่แล้ว ได้อธิบายให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจ รู้ชัดว่า กระบวนการเสพติดในตัณหาความทะยานอยาก เสพติดในกามคุณคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ล้วนเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรม ดูตัวอย่างพระโสณโกฬิวิสะที่แม้จะมีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมจนฝ่าเท้าแตก เลือดไหลชโลมพื้นจนแดงฉานสักเพียงใด แต่พฤติกรรมทั้งหมดล้วนถูกขับเคลื่อน ผลักดันด้วยอำนาจพลังแห่งตัณหา หาใช่นิพพิปัญญาที่พิจารณาเห็นโทษ เห็นภัยของสังขารทั้งหลายจนเกิดความเบื่อหน่าย แล้วแสวงหาทางออกจากการถูกครอบงำของความทะยานอยากในสังขาร และกามคุณจนเกิดอุปาทาน ความยึดถือ ร้อยรัด พันธนาการ ตนให้ตกเป็นทาส เพราะตลอดชีวิตของพระโสณโกฬิวิสะตอนเป็นฆราวาสมีชีวิตอยู่อย่างมัวเมาประมาท เสพติดในตัณหาสังขารและกามคุณทั้งห้า จนยึดติดตราตรึงจิตใจ ต่อให้เพียรพยายามที่จะออกบวช ปฏิบัติธรรม เพื่อให้หลุดพ้นจากการครอบงำสังขารกามคุณและความยึดถือ สุดท้ายกระบวนการมุ่งมั่น เพียรปฏิบัติพยายามสักปานใด อย่างดีก็ได้เพียงแค่อานิสงส์กุศล สั่งสมบุญบารมี แต่ยังหาได้เข้าถึงมรรคผลใดๆไม่ ดุจดังพระพุทธดำรัสที่ทรงปรารภในอุปมาทั้งสามเมื่อครั้งตรัสรู้ว่า อุปมาข้อที่หนึ่งความว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีกายและจิตยังไม่หลีกออกจากกาม ยังมีความพอใจในกาม ยังเสน่หาในกาม ยังหลงอยู่ในกาม ยังกระหายในกาม ยังมีความเร่าร้อนในกาม ยังละไม่ได้ และยังทำให้กามสงบระงับไม่ได้ในภายใน สมณพราหมณ์เหล่านั้น ถึงแม้จะได้เสวยทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง หยาบเผ็ดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเพียร หรือไม่ได้เสวยทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง หยาบ เผ็ดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเพียร ก็เป็นผู้ไม่ควรแก่การรู้ การเห็น การตรัสรู้อันยอดเยี่ยม เปรียบเหมือนไม้สดมียางที่แช่อยู่ในน้ำ บุรุษนำไม้นั้นมาทำไม้สีไฟด้วยหวังว่า เราจะก่อไฟให้เกิดความร้อนขึ้น ไม่สามารถที่จะสีให้เกิดไฟขึ้นมาได้ เพราะไม้สดนั้นมียาง ทั้งยังแช่อยู่ในน้ำ บุรุษนั้นก็มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยลำบากเปล่าประโยชน์ อุปมาข้อที่สองความว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีกายและจิตหลีกออกจากกามแล้ว แต่ยังมีความพึงพอใจในกาม ยังเสน่หาในกาม ยังหลงอยู่ในกาม ยังกระหายในกาม ยังมีความเร่าร้อนในกาม ยังละกามนั้นไม่ได้ และยังให้กามสงบระงับไม่ได้ในภายใน สมณพราหมณ์เหล่านั้น ถึงแม้จะได้เสวยทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง อาบ เผ็ดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเพียร หรือไม่ได้เสวยทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง หยาบ เผ็ดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเพียร ก็เป็นผู้ไม่ควรแก่การรู้ การเห็น การตรัสรู้อันยอดเยี่ยม เปรียบเหมือนไม้สดมียางที่วางอยู่บนบกห่างจากน้ำ บุรุษนำไม้นั้นมาทำไม้สีไฟด้วยหวังว่า เราจะก่อไฟให้เกิดความร้อนขึ้น ก็ไม่สามารถที่จะสีให้เกิดไฟขึ้นมาได้ เพราะไม้ยังสดและมียาง แม้จะวางอยู่บนบกห่างจากน้ำ บุรุษนั้นก็มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยลำบากเปล่าไป อุปมาข้อที่สามความว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีกายและจิตหลีกออกจากกามแล้ว ไม่มีความพอใจในกาม ไม่เสน่หาในกาม ไม่หลงอยู่ในกาม ไม่กระหายในกาม ไม่มีความเร่าร้อนในกาม ทั้งละกามนั้นได้ และยังให้กามนั้นสงบระงับได้ในภายในแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้น ถึงแม้จะได้เสวยทุกขเวทนาที่กล้าแข็งหยาบ เผ็ดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเพียร หรือไม่ได้เสวยทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง หยาบ เผ็ดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเพียร ก็เป็นผู้ควรแก่การรู้ การเห็น การตรัสรู้อันยอดเยี่ยม เปรียบเหมือนไม้ที่แห้งสนิท ซึ่งวางอยู่บนบกห่างจากน้ำ บุรุษนำไม้นั้นมาทำไม้สีไฟด้วยหวังว่า เราจะก่อไฟให้เกิดความร้อนขึ้น ก็สามารถสีไฟให้เกิดขึ้นมา เพราะไม้แห้งสนิท ทั้งวางอยู่บนบกห่างจากน้ำ พระโสณโกฬิวิสะ เมื่อมุ่งมั่น ทุ่มเท ปฏิบัติกรรมฐาน เดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตก เลือดไหลชโลมพื้นจนแดงไปทั่ว แต่ก็ยังไม่บรรลุธรรมใดๆเลย นั้นก็เป็นเพราะจิตของท่านยังไม่เห็นโทษ เห็นภัยในกามคุณ จึงได้เกิดความท้อใจว่า เห็นทีเราคงจะเป็นบุคคลที่โง่เขลาที่สุด จึงไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมใดๆได้ เช่นนั้นเราก็จะสึกไปครองเรือน แลใช้สมบัติของบิดามารดาจะดีกว่า ต้องมาทนทุกข์ทรมานกับการปฏิบัติธรรมที่ไม่เห็นผลสำเร็จใดๆ สมัยนั้น พระศาสดาทรงทราบถึงความปริวิตกของพระเถระ ในเวลาเย็นของวันนั้น ทรงหมู่ภิกษุแวดล้อมเสด็จไปในสุสานสีตวันนั้น ได้เสด็จเข้าไปทางสถานที่เดินจงกรมของท่านพระโสณะ ได้ทอดพระเนตรเห็นสถานที่เดินจงกรม เปื้อนไปด้วยโลหิต ครั้นแล้วจึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สถานที่เดินจงกรมแห่งนี้ของใครหนอ เปื้อนโลหิตเหมือนสถานที่ฆ่าโค ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ท่านพระโสณะปรารภความเพียรเกินขนาด เดินจงกรมจนเท้าทั้งสองแตก สถานที่เดินจงกรมแห่งนี้ของท่านจึงเปื้อนโลหิต ดุจดังสถานที่ฆ่าโคฉะนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้เสด็จเข้าไปทางที่อยู่ของท่านพระโสณะ ครั้นแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่จัดไว้ถวาย แม้ท่านพระโสณะก็กราบบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งเฝ้าอยู่ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระโสณะผู้นั่งเฝ้าอยู่ว่า ดูก่อนโสณะ เธอไปในที่สงัด หลีกเร้นอยู่ได้ มีความปริวิตกแห่งจิตเกิดขึ้น อย่างนี้ว่า บรรดาพระสาวกของพระผู้มีพระภาคที่ปรารภความเพียรอยู่ เราก็เป็นรูปหนึ่ง แต่ไฉนจิตของเราจึงยังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย ด้วยการไม่ยึดมั่นถือมั่นเล่า เช่นนี้สมบัติในตระกูลของเราก็ยังมีอยู่ เราอาจบริโภคสมบัติและบำเพ็ญกุศล ถ้ากระไร เราพึงสึกไปเป็นคฤหัสถ์แล้วบริโภคสมบัติและบำเพ็ญกุศลดังนี้จะดีกว่า ภิกษุเธอคิดดังนี้มิใช่หรือไม่ ท่านพระโสณะทูลรับว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนโสณะ จะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน เมื่อครั้งเธอยังเป็นคฤหัสถ์ เธอฉลาดในการดีดพิณ เสียงของสายพิณต้องขึงเช่นไรถึงจะดีไพเราะ เธอก็รู้มิใช่หรือ ท่านพระโสณะทูลรับว่า อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนโสนะ เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน คราวใดสายพิณของเธอตึงเกินไป คราวนั้นพิณของเธอจะมีเสียงอันไพเราะอยู่หรือไม่ ท่านพระโสนะทูลว่า หาเป็นเช่นนั้นไม่พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนโสนะ เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน คราวใดสายพิณของเธอหย่อนเกินไป คราวนั้นพิณของเธอมีเสียงดังไพเราะอยู่หรือไม่ ท่านพระโสนะทูลว่า หาเป็นเช่นนั้นไม่พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนโสนะ เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน คราวใดสายพิณของเธอไม่ตึงนัก ไม่หย่อนนัก ตั้งอยู่ในสถานะที่ปานกลาง พอดี คราวนั้นพิณของเธอมี ไม่ ท่านพระโสนะทูลรับว่า ไพเราะเสนาะดีพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนโสนะ เช่นนั้นนั่นแล ความเพียรที่ปรารภเกินไปนัก ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ความเพียรที่ย่อหย่อนมากไปนัก ย่อมเป็นไปเพื่อเกียจคร้าน เพราะเหตุนั้นแล เธอจงตั้งความเพียรแต่พอเหมาะ ตั้งจิตให้ผ่อนคลายเป็นกลาง จนทำให้อินทรีย์ทั้งห้า คือ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ เสมอกัน และระวังรักษาจิตที่ประกอบด้วยอินทรีย์ทั้งห้านั้นให้สม่ำเสมอ พระโสณทูลรับสนองพระพุทธพจน์ว่า จะปฏิบัติตามพระพุทธโอวาทอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงสั่งสอนท่านพระโสนะด้วยพระโอวาทข้อนี้แล้ว ทรงเสด็จกลับยังคิชกูฏบรรพตเพื่อทรงผ่อนคลายอิริยาบถ วันนี้ยาวไปหน่อย เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ชำระสำรอกมลภาวะทางจิตที่กำลังขมึงทึงตึงเครียด ให้เบาบางลงด้วยรสพระพุทธธรรม จบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โปรดติดตามตอนต่อไป พุทธอิสระ
ปู่แล้วความเพียรถ้าคือทำเต็มที่แต่ว่ามีจิตเป็นกลางมันจะสำเร็จผลไหมฮะ
ความเพียรถ้าทำแบบโง่เขลามันก็ไม่สำเร็จหรอก ก็แบบว่าทำแบบไม่ใช้ปัญญา
อันนี้เปรียบได้กับที่ตอนพระพุทธเจ้าท่าน พยายามบำเพ็ญเพียรแบบ ทุกขกริยาหรือเปล่าครับปู่ครับ
คนที่บำเพ็ญเพียร ที่เอาชีวิตยอมเอาชีวิตเข้าสละน่ะ มีสิทธิ์จะสำเร็จ แต่ถ้าเพียรแบบ เบื่อเบื่ออยากอยากอ่ะ ไม่มีสิทธิ์สำเร็จ ถามว่าเพราะอะไรเพียรแบบเอาชีวิตเข้าสละน่ะการกล้าที่จะสละชีวิตก็ถือว่าลดอัตราตัวตนของกูไปได้แล้ว ตัวกูก็เบาบางลงน้อยลง